สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากฝนตกแต่เช้าเลยค่ะ แอบเห็นดอกพุดซ้อนกำลังบานสะพรั่ง สวยเลอค่ามากๆเลยค่ะ เอามาฝากอีกนะคะ ดูความสวยของเขา เห็นแล้วชื่นใจมากๆเลยค่ะ ดอกสีขาวบริสุทธิ์ นิยมนำมาไหว้พระบูชาพระนะคะ ใช้ทำพวงมาลัย หรือสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยก็ได้ค่ะ หอมแรงมากๆเลยนะคะ จะเป็นลักษณะดอกเดี่ยว มีกลีบดอกและกลีบเลี้ยงที่หนาและแข็งแรงค่ะ โอ้โห สวยเลอค่ามาก ลักษณะใบก็จะเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับกันค่ะ ต้นพุดซ้อนก็จะเป็นไม้พุ่มปานกลาง มีความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ชอบดินระบายน้ำดี ชอบน้ำปานกลาง ชอบแดดตลอดทั้งวัน หรือครึ่งวันก็ได้ค่ะ ถ้าเขาเจอแสงแดดที่เพียงพอเขาจะออกดอกได้เป็นจำนวนมากนะคะ และถ้าตัดแต่งกิ่งเขาให้โปร่ง เขาก็จะมีขนาดไซส์ของดอกที่ใหญ่ขึ้น ก็ลองทำดูนะคะ ทราบมาว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากทางภาคใต้ของประเทศจีน ที่ไทยก็นิยมปลูกเป็นแพร่หลาย ดูสิคะ ดอกตูมเขาพร้อมที่จะบานให้เราได้ชื่นชมในวันข้างหน้า น่ารักเนาะ เห็นแล้วก็ ปลื้มปิ่ม อดชื่นใจไม่ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ มีไว้ชื่นชมในบ้านนะคะ โอ้โห เขาออกดอกเยอะมากเลยค่ะ ต้นเขาคงจะสมบูรณ์แบบ เขาก็เลยดู ดอกค่อนข้างจะเต็มต้นเลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจอีกแล้ว ที่บ้านก็ปลูกไว้ประมาณ ห้าหกต้นนะคะ ทุกคนอย่าลืม มีไว้นะคะ เราจะได้เห็นความชื่นใจ ทั้งกลิ่นหอมของเขาทั้งความร่มรื่น วิธีขยายพันธุ์ก็คือ จะนิยม ปักชำและตอนกิ่งค่ะ ต้นนี้ก็ออกดอกเยอะเลย อย่าลืมนะคะ มีไว้นะคะ ดูแลง่าย ปลูกง่ายไม่ผิดหวังค่ะ ทุกคนคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ดิฉันจะได้ทำคลิปดีๆมาฝากกันอีกค่ะ ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ก็ ไม่สามารถที่จะนำเสนอต่อได้นะคะ อันนี้ก็เข้าใจกันค่ะ ว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควร ถ้าดิฉันได้มีโอกาสก็ จะ นำเสนอต่อไปนะคะ จะฝากคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ ชื่นชมไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ